สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ วันนี้เรามายืนอยู่ที่ถนนใหญ่ ถนนใหญ่เส้นสามหนึ่งสองสี่ นะคะ จากตัวเมืองบางน้ำเปรี้ยว ไปตำบลบางขนาดค่ะ ไปบ้านสร้าง ไปนครนายก ไปปราจีนบุรี ถนนหลักเส้นใหญ่เลยค่ะ นางเอกเลยเห็นไหมคะ ที่แปลงนี้หกไร่กว่าค่ะ หกไร่กว่า ลึกร้อยเมตร หน้ากว้างร้อยเมตร เห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมเลยสวยมาก จะทำอะไรนี้ได้หมดเลยค่ะ โรงงานอุตสาหกรรม ทำตึกทำตลาด นี่นะคะ ห้องเช่าทำได้ทุกอย่างค่ะ ตรงนี้การันตี ตรงนี้การันตีค่ะ ใกล้กับโรงสีข้าวแค่สองกิโล ใกล้กับตัวเมืองบางน้ำเปรี้ยวอ่ะ สามจุดหนึ่ง กิโลค่ะ ห่างจากวัดราชบางกระเบนแค่ หนึ่งกิโล และห่างสถานีรถไฟบางน้ำเปรี้ยวอ่ะ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเท่านั้นค่ะ เป็นถนนใหญ่นะคะ ดูกันดูความงามกันค่ะ อันนี้เราเคลียร์ลิงให้เรียบร้อยค่ะ เราซื้อมาเนี่ยมันมีต้นไม้ใหญ่ เราก็เคลียร์ลิงให้คนตัดฟืนมาตัดไปนะคะ ส่วนเอ่อเหลือเศษเล็กๆ เหลือใบไม้นี่ก็เดี๋ยวกองเอาไว้เผานะคะ ส่วนตัวที่ดินเนี่ยเราเคลียร์ลิงให้เห็นพื้นที่จริงๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมาก สูงกว่าพื้นนาค่ะ นะคะ ถมแล้วบางส่วน เพราะแต่ก่อนเนี่ยเป็นบ้านเก่าของเจ้าของ ด้านกลางๆอ่ะก็จะถมแล้ว นี่ขนาดหน้าฝนนะคะ นี่ขนาดหน้าฝนยังไม่มีน้ำเลยค่ะ แห้งขนาดนี้นะคะ ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา ด้านหลังนู่นลึกๆนู่นเห็นไหมคะ มองไปลึกๆนู่นจะมีบ้านคน เพราะมันอยู่คลอง ด้านหลังมันติดคลอง คนสมัยก่อนนะเขาจะปลูกบ้านอยู่ริมคลองนะคะ นี่ถนนใหญ่ค่ะ แปลงนี้หกไร่ห้าสิบเจ็ดตารางวา หกไร่ห้าสิบเจ็ดตารางวา เราแบ่งขายค่ะ เราแบ่งขาย คนจะซื้อเป็นไร่เราก็ขาย เราจะซื้อหรือยกเลยเราก็ขาย เป็นไร่ก็ขายค่ะ สองไร่ก็ขาย สามไร่ก็ขายค่ะ นะคะ ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ เนี่ย เนื้อที่มัน หนึ่งมันหกไร่ห้าสิบเจ็ดตารางวา แต่หนึ่งไร่เราก็ขาย ราคาเบาๆเลยค่ะ รีบทักนะคะ รีบทักนะคะ เพราะราคาหนึ่งไร่เนี่ย ตรงเนี้ยเขาขายกันไร่ละสามล้านห้านะ ของเราแค่ไร่ละสองล้าน นะคะ สามารถทำประโยชน์ได้ทุกอย่างค่ะ อันนี้การันตีจริงๆ ดูดูความสวยงามของพื้นที่ ทักก่อนได้ก่อนนะคะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตช่วงนี้เปิดที่ดินเยอะ หน้าฝนก็จริงจริงทำงานยากก็จริงค่ะ แต่เราก็จะพยายามสรรหาที่ดินสวยๆมานะคะ เราน่ะทีมงานเราเนี่ยจะขายที่ดินเปล่า เพราะฉะนั้นมันก็จะดูไม่เรียบร้อยนะคะ แต่สามารถไปทำประโยชน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำกำไรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ปลูกบ้านขายนี่ผ่านเลยค่ะ ทำได้ทุกอย่างถนนใหญ่สามหนึ่งสองสี่นะคะบางน้ำเปรี้ยว ไปนครนายก ไปบ้านสร้าง ไปปราจีนบุรีค่ะเส้นนี้นะคะเนี่ยฝั่งข้ามนี่ก็เป็นโรงงานเข้าไปลึกๆอ่ะ เป็นโรงงานเอ่อซ่อม ซ่อมเครื่องจักรกลนะคะ มีโรงมีโรงทำรางน้ำ มีบ้านคน สวยงามค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะถ้าใครสนใจค่ะถ้าใครสนใจเนี่ย เรามีเบอร์ เรามีเบอร์ของหุ้นส่วน เรามีเบอร์ของหุ้นส่วน โทรคุยได้ค่ะ โทรคุยได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้านี่คุณศักดา ค่ะลองลองมาคุณวิชาญแล้วก็พี่เองพี่บุญนำนะคะ add ไลน์มาก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก แปด ห้า สี่ สี่เนี่ย add ไลน์มาเลยค่ะเดี๋ยวส่งเอกสารให้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ